โอ้เฉินเลิกหลบอยู่ในห้องน้ำได้แล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไหนว่าจะอธิบายให้ฉันฟังไง นี่ไม่ใช่ความฝัน เวลาเริ่มเดินจริงแล้วสินะ ในที่สุดฉันก็หลุดพ้นจากการกักขังในห้วงมิติที่ไม่สิ้นสุดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าฉันออกมาแล้ว ฉันออกมาแล้วชาวโลก ยินดีด้วย คุณผ่านการทดสอบ 1,000 ปี ระบบมิติเวลาหมุนวนเริ่มทำงาน หืม นี่ฉันปลุกระบบเข้าแล้วเหรอ อู่เฉิน พลัง7ความเร็ว9ความอดทน8พลังจิต10,158 รีเซ็ตเวลาและพื้นที่สามารถใช้งานได้ โควต้าและพื้นที่ 365,000 ความสามารถภาษาอังกฤษเลเวล9ภาษาฝรั่งเศสเลเวล9เปียโนเลเวล9ต่อสู้เลเวล9ปืนเลเวล9ทั้งหมด 1,354 รายการที่สามารถค้นหาได้ ลักษณะทางกายภาพธรรมดามาก แต่ว่าพลังจิตนี่คือที่สุด ไอ้รีเซ็ตเวลาและพื้นที่นี่มันหมายความว่ายังไงนี่ ฉันรีเซ็ตเวลาเองได้เหรอ ถูกต้อง host สามารถเลื่อนล็อกเวลาและรีเซ็ตเวลาปัจจุบัน จุดยุติเวลาคือ7 โมงเช้า เตือน การล็อกและรีเซ็ตครั้งแรกในวันเดียวกันใช้1แต้ม โควต้าการรีเซ็ตซ้ำในวันเดียวกันจะเพิ่มแต้มแต่ละครั้งเป็น2เท่า รีเซ็ตครั้งที่1 1แต้ม รีเซ็ตครั้งที่2 2แต้ม รีเซ็ตครั้งที่20 524,288 แต้ม รีเซ็ตในวันเดียวกันก็บ่อยเกินไป จะใช้โควต้าหมดในทันที ขอแค่ไม่รีเซ็ตหลายๆครั้งในวันเดียวก็ไม่มีปัญหาสินะ ถึงยังไงการรีเซ็ตเองกับการโดนสั่งรีเซ็ตมันก็คนละเรื่องกัน ก่อนหน้านี้เราก็โดนขังอยู่ในห้วงมิติเวลา แต่ตอนนี้คุมเวลาได้ ก่อนจะวนเวียนแบบนี้ฉันก็เป็นแค่นักเรียนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ตอนนี้ฉันมีศักยภาพเกือบเต็มร้อยทั้ง 1,354 ประเภท ฉันวนเวียนใช้ชีวิตตั้ง 1,000 ปีโดยที่ไม่เสียเปล่า นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดเลยแหละ ตอนนี้เวลาปกติแล้ว ความสามารถของฉันที่มีให้ใช้งานก็มีแล้ว <laughs> เยี่ยมไปเลย ฮะ เจ้าหมอนี่มันบ้าไปแล้วเหรอ เอ๊ะ นาย ไม่เป็นไรใช่ไหม จะเป็นอะไรได้ล่ะ นี่เป็นวันที่ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่สุดในรอบ 1,000 ปีนี้เลย ยังไม่เลิกเพ้อเจ้ออีกนะ ปึ้งปึ้งปึ้ง เปิดประตู กล้าขโมยรถลูกพี่ของพวกเราแกอยากตายใช่ไหม เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะพังเข้าไปแล้วนะเฮ้ย เพราะนายนั่นแหละไปขโมยรถคนอื่นมา เขาตามมาเอาของคืนแล้วเนี่ย ฉันจะรู้ได้ไงเราว่ามันเวลาจะเดินปกติอะ บังเอิญจังเลยนะ รถที่ฉันขโมยมาเป็นของหวังเจิ้งหยวนซะด้วย ฮะ เขาคือใคร น่ากลัวมากเหรอ เขาก็เคยเป็นนักวิทยาศาสตร์อันดับหนึ่ง ความจริงมีอนาคตที่ดีมากๆ แต่ว่าพ่อแม่ของเขาถูกทำร้ายจนพิการ เนื่องด้วยปัญหารื้อถอนที่ดิน เขาก็เลยโมโห จนทำร้ายพวกนั้นจนติดคุก3 ปี พอออกจากคุกมา ก็เข้าสู่ใต้ดินด้วย IQ สูงก็เลยได้ดิบได้ดี ทุกวันนี้กลายเป็นขาใหญ่ของตงไห่ไปแล้ว อิทธิพลก็ใหญ่มาก แล้วนายไปวุ่นวายกับคนน่ากลัวขนาดนั้นเนี่ยนะ แบบนี้ก็ตายนะสิ ความจริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล็กนะ แต่ว่าเมื่อวานฉันใช้ชื่อคุณชายหลี่นี่ อันนี้แหละปัญหาใหญ่ ถ้าจัดการไม่ดีคงโดนสายโหดของเขาทั้งเขตไล่ฆ่า แล้วนายจะเอายังไง ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ที่นี่ก็ได้นี่ ระบบฉันต้องการรีเซ็ตเวลาและพื้นที่ คุณเริ่มการรีเซ็ตเวลาและพื้นที่เป็นครั้งแรกในวันที่ 8 เดือน 7 ปี 2020 การรีเซ็ตครั้งนี้ใช้โควต้า 1 แต้ม กำลังเริ่มรีเซ็ต รีเซ็ตสำเร็จ โควต้าที่เหลือ 364,999 แต้ม อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เวลารีเซ็ตแล้วจริงๆ ถ้านายรีบบอก ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว รีบใส่เสื้อผ้าเร็ว โอ๊ย ฉันรู้อยู่แล้วว่านายจะไม่รับผิดชอบ แต่ก็ไม่คิดว่านายจะรีบไล่ฉันขนาดนี้ รถที่ฉันขโมยมาก็เป็นของขาใหญ่นะ ลูกน้องเขาใกล้จะบุกมาแล้ว สถานะอย่างเธอคงไม่ต้องกลัว แต่ราษฎรมือเปล่าตาดำๆอย่างฉัน มีเรื่องกับเขาไม่ไหวหรอก นายรู้เหรอว่าฉันเป็นใคร ถ้าอย่างนั้นนายก็ขอร้องฉันสิ ขอร้องให้ฉันจัดการให้ เหมือนที่เธอขอร้องฉันเมื่อคืนน่ะนะ คนโรคจิตรอโดนกระทืบตายไปเลย โทษทีโทษที แต่คงทำให้เธอผิดหวังแหละ ฉันก็รู้จักคนที่จัดการเรื่องนี้ง่ายๆเหมือนกัน ใครอ่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งน่ะ เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจมากๆคนหนึ่ง